มาพี่วันไปเรียกใครมา เหลือใครมีพี่ศักดิ์
มีศักดิ์มี เย็ก
ไปเรียกมาแล้วใช่ไหม
แล้วก็มีไอ้ สารัตไอ้ ไม่เห็นมา ไม่เห็นลงมาเลยครับ
เหรอ
ที่ไปตามมาเนี่ย
เมื่อกี้ไปเรียกเขามาแล้วใช่ไหม
ไปเรียกแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวเขาก็ลงมา
หาเลย ไปตามมา
ตายเตะก็เปล่า เล่นกันเลยเล่นกันเลย มาแล้วพี่แอนสวัสดีครับ พี่แอน นี่พี่ซันเกาเลยเกาใหญ่ น้องเกลสวัสดีครับ พี่การสิริสวัสดีฮะ นี่เกานี่คือฝึกเกาอยู่ใช่ไหม ฝึกเกาเพื่อจะไปเล่นวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม วันนี้ไม่เห็นพี่เซินเลยนี่พี่เซิน พี่เซินคุยอยู่กับอาม่า เซิน <laughs> เดี๋ยวไปเตะตะกร้อกัน วันนี้ พี่ซันซ้อมซุ่มซ้อมดนตรีเก็บเสียงแหละ ทรงนี้เก็บเสียงแหละ <laughs> สู้สู้สู้ หลงรับแหลมขอบพระคุณครับ นี่ศิลปินค่ายผม ศิลปินค่ายผมนี่พี่โน้ตศิลปินค่ายผม ชะอำฝนตกไหม ผมตอนนี้อยู่บ้านลาด <laughs> บ้านลาดไม่ตก แต่ว่ามีอากาศครึ้มๆ พี่ออฟเป็นไงบ้าง พี่ออฟอยู่ด้านบนฮะ ก็พี่ออฟกินยาแล้ว เตะบอลไหมวันนี้ไม่ได้ไปเตะแล้วเพราะว่า ลืมไปว่าลูกฟุตบอลอยู่ในบ้าน พี่หมอ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนไปเตะตะกร้อแทนเดี๋ยวตะกร้ออยู่บ้านนี่แหละ นะเตะตะกร้ออยู่บ้าน ลูกชายอยู่ข้างบนฮะ ภาพไม่ชัดเหรอ ปรับแล้วยังไม่ชัด เดี๋ยวขอเช็คเน็ตแป๊บหนึ่งนะ
เปิดไปเล่นเลยก็ได้
ปะ
คนมันไม่ค่อยมีลมมาเลยอะนอนกันหมดเลยอะ
มา อ๋ออากาศเย็นๆนะ
นอนกันหมดเลย
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ใครโยนมา อ๋อมีคนโยนของมาด้วยเหรออะไรอ่ะอะไรเนี่ยอะไร
ฝรั่ง
ฝรั่ง <coughs> โอ้โยนลงมาเหรอไม่โดนไม่โดนหัวใคร เดี๋ยวต้องไปบอกเขาหน่อยว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
บอกแล้ว
บอกกันแล้วเหรอ
ตัดยอดครับนี่เราตอนที่เดินตามหลังผมมาแล้วไปหยิบอะไรกินก็ไม่รู้
อืม อืม
ไปสวนบ้างนะสวน
โดนไปไม่ถึงครึ่งแรง
อืม อยากเห็นน้องบาสน้องบาสไปทำหน้าคลินิก พี่หมอเกตครับ
ไปเอา
สมุทรปราการฝนตก
ที่หลังไปหยิบเอาผ้าออกมาเป็นกองเป็นกอง
แอร์เช็ดเลนหน่อย <laughs> นี่มี FC มาให้กำลังใจ แม่พี่บาสตรงนี้ นี่แม่ ไปเตะตะกร้อกัน เบอร์ สัมภาษณ์พี่เซินหน่อย ยังไม่ได้ยินเสียงพี่เซินเลย
รองเท้าหายไม่ได้เตะแล้วนะ
เหรอรองเท้าอะไรรองเท้าผ้าใบเหรอ
ไอ้สีแดงดำอ่ะที่ผมใส่ยิงไอ้ใส่
อ๋อที่เป็นรองเท้าฟุตซอลเหรอ
ผมเอาไว้ใส่เล่นกีฬายิงปืนหายไปแล้ว
อ๋อหายไปแล้ว พี่เซิน
พ่อด้วยพ่อให้ตอนเกี่ยวข้าวเสร็จ
<laughs> ไป สักเตะไหม แต่ก็เป็นไง เล่นป่ะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆนี่เล่น ป่ะ
เน็ตมีหรอ
มีเน็ตอยู่ที่เดิมอะแต่มันยังไม่ได้กลาง
เดี๋ยว
กรุงเทพฝนตกหนักมากอยากดูบอลกระชับมิตร พี่แหลมลองเช็ดหน้ากล้อง ขออนุญาตนะ
เหนื่อยไหมเนี่ย ต้องหากัน
อาร์ตบอยปกรณ์จะเตะบอลแล้ว สาทรมามืดเลย เป็นที่เน็ตครับผมว่าเป็นที่เน็ตน่าจะเป็นที่เน็ต มันก็ยังไม่ชัด <laughs> ชัดขึ้นเหรอพี่เอที พี่เอทีบอกชัดขึ้นอยากดูซันทำยังไงก็เดี๋ยวบอกผมพาไปดู เดี๋ยวระหว่างรอคนมาเตะตะกร้อเดี๋ยวพาไปดู อยากดูพี่ซันใช่ไหม บาสเหรอ แอดแหลมอยู่กทมแถวไหน เอาตินหนึ่งขอคาถาหน่อย <laughs> ไม่มีครับไม่มีคาถา ภาพไม่ชัดเลยแอด เมื่อคืนพี่ซันร้องเพลงนะจะทำงานหนักเสียงไม่มี ภาพมัวมัว นี่ไงลูกพ่อ ไบร์ท ไบร์ทลูกพ่อ ไปไหนมา อ๋อไม่เล่นจะไปเล่นเหรอ จะไปเล่นตะกร้อเหรอ อ๋อไปฟังเพลง พี่เออ้วนอ่ะรอดูรู้งี้ EP พี่เออ้วน ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน นี่ไม่มีทิมแทง <laughs> ยิ้มหวานหน่อย ตอนนี้อยู่กับอาม่าเลยฮะ ดูแลอาม่า อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา เริ่มมันล้ามันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉัน เออพี่เซินขาหายขาดีขึ้นยังดูหน่อย ปวดอยู่ป่ะเวลาเดินปวดอยู่ป่ะแล้วได้ทายายังอ่ะ จริงอ่ะ
กินยากินยา
<coughs> อ๋อกินยาแก้อักเสบ ไบร์ทยังไม่ได้ตัดแว่นครับ อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา เริ่มมันล้ามันลายหายไป บวมๆเลย เขาบอกว่าจะปวดเวลาที่เดิน มันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหม ภาพชัดแล้ว กินยาฆ่าเชื้อด้วยก็ดีใช่ไหม ชัดแล้วนะ อ๋อ <coughs> เราอยู่นิ่งๆ เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป พี่สิริพรอยากดูหน้าแหละมันทำยังไง <laughs> แต่ต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหม มันล้ามได้หายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมทำสิ่งใด ไอ้แหลมห้ามหายใจเดี๋ยวภาพไม่ชัด อาม่าโยกหน่อย <laughs> พี่วัดที่บอกอาม่าโยกซะแล้ว
มีบัตรทศกัณฐ์ไหม
พี่นฟ้าบอกแอนแหลมมีแฟนแล้ว
148
<laughs> ยังฮะ
เช็คหน้าก่อนดินั่งมุมนี้ก็ได้
เตะบอลไหมวันนี้ ตอนแรกว่าจะไปเตะแล้วทีนี้ลูกฟุตบอลอยู่ในบ้านก็เลย ไม่ได้ไป ไปไหนจุกโอ้โห จุกนะจุก
เล่นขี่ม้าส่งเมือง
เล่นขี่ม้าส่งเมืองไปแล้วจุก
จะไม่เคย เลี้ยวแล
สวัสดีพี่
ครับ
ครับ ครับ ครับ <laughs> บทเรามีเท่านี้นะบทเรา <laughs> มีแค่ครับครับเดียว กินข้าวยัง
ยังครับ
อาบน้ำไหมครับ
ยังครับ
นะครับไปไหนต่อพี่
มาดูที่กีตาร์ครับ
อ๋อกีตาร์ ครับ ครับ ครับดิครับครับ <laughs>
ไม่เอาบอลมาด้วยพี่แหลม
บอลอยู่ข้างในบ้านกุญแจบ้านเขาล็อก บ้านหมอปลา
หลังเอาบอลด้วยนะ
แล้วเราไปกลางเน็ตพี่ไปกลางเน็ตหน่อยเด
มาคนเดียวไม่ได้
กลางเดี๋ยวได้ไป เราเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ เป็นมา กูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ กูจะลายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ ท้าย เป็นอย่างนี้ ต้องแพ้เรื่อยมา ท้าย จมอยู่กับน้ำตาความเฉยชา แอดภาพไม่ชัด สู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ ต้องแพ้พระรามทุกโถแอดบทอะไร <laughs> ก็ไม่ได้ใจสีดา กูจะลายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอ
<laughs> แอดอยู่ซื่อ
และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นไม่มี
ใครสนใจ กูจะลายแต่ก็รัก หัวใจอยากให้รู้ไว้ แต่ก็รัก เขย่าทิพย์เขย่าทิพย์ ทำเอฟเฟกต์เอาเอง แอดโยตามมา แอดเงียบแอดเงียบแอดไม่ต้องโยกภาพไปชัด <laughs> แอดไม่ต้องโยก
มีเพลงนี้
นี่ระหว่างรอไปเตะตะกร้อนะว้าวเตะตะกร้อแล้ว
จะ รักฉันไหม
เดี๋ยวเขาไปดูวงตะกร้อแป๊บหนึ่ง แอดปรับภาพให้มันชัดหน่อยมันเป็นสัญญาณเน็ตฮะ ไลฟ์ซ้อนเหรอ อ๋อไลฟ์ซ้อนกันเหรอ อ่ะถ้างั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อน โอเคโอเคครับผม